การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครั้งที่สอง รอบหนึ่งปี ของนางสาวเอมออนชื่นชม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจบก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านจบก เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่สาม บ้านจบก ตำบลบ้านผือ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีหมู่บ้านในเขตพื้นที่บริการ สอง หมู่บ้าน คือ หมู่สาม บ้านจบก และหมู่เจ็ด บ้านหนองเหล็ก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หกสิบเจ็ด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบ คน ในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ได้ทำการวิเคราะห์จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการ และโครงการที่สอดคล้องกับภารกิจของสถานศึกษาทั้งสี่ด้าน โดยมุ่งพัฒนาผู้เรียนตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน นโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด ภายใต้แนวคิดของการบริหารการศึกษา คือการขับเคลื่อนกระบวนการทำงานแบบเชิงรุก เพื่อความเป็นเลิศโดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้บริหารสถานศึกษา ครั้งที่สอง ในรอบหนึ่งปี ตามตัวชี้วัด มีดังนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ความสามารถในการอ่านการเขียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย มุ่งเน้นการบริหารงานในสถานศึกษา พัฒนาครูและผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลายและเหมาะสม ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่านการเขียนและการคิดวิเคราะห์ มีนิสัยรักการอ่าน โดยมีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการคิดวิเคราะห์ โครงการแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ กิจกรรมแรลลี่ภาษาไทย บันทึกการอ่าน การอ่านการเขียนคำพื้นฐาน กิจกรรมเพื่อนสอนเพื่อน กิจกรรมการสร้างและผลิตสื่อ ส่งผลให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีผลการทดสอบ พรี อาร์ ที อยู่ในระดับดี คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย และการทดสอบการอ่านการเขียนครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีความสามารถในการอ่านการเขียนเพิ่มขึ้น ร้อยละ ห้าจุดห้าเก้า ตัวชี้วัดที่สอง ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาได้ส่งเสริมให้ครูได้เข้ารับการอบรมทั้งในและนอกหน่วยงาน การเข้ารับการอบรมออนไลน์ เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนานักเรียนให้เต็มศักยภาพ ส่งผลให้ได้รับรางวัลดังนี้ โรงเรียนบ้านจบก ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ระดับดี ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมถอดบทเรียนในกิจกรรมโรงเรียนสุจริต รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข นายสันติชัย ศรีวิยัตได้รับรางวัลครูผู้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนว Active Learning กลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ระดับยอดเยี่ยม นางสาวพงษ์พกาบุญเพิ่ม ได้รับรางวัลครูผู้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนว Active Learning กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับยอดเยี่ยม นายศิรวิทย์บุญเพิ่ม ได้รับรางวัลครูผู้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนว Active Learning กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยระดับดี นายสันติชัยศรีวิยัตได้รับรางวัลครูผู้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนว Active Learning กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับดี นางพิกุลเกลียวทอง ได้รับรางวัลครูผู้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนว Active Learning กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ระดับดี ตัวชี้วัดที่ สาม ผลการเรียนรู้เฉลี่ย ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างผู้บริหารและครูผู้สอน ทำให้มีเป้าหมายที่ชัดเจน มีการจัดทำฐานข้อมูลคุณภาพ การวิเคราะห์นักเรียนรายบุคคล การพัฒนาผู้เรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมค่ายวิชาการ กิจกรรมนิเทศชั้นเรียน กิจกรรมผลิตสื่อการเรียนการสอน และกระบวนการ พี แอล ซี ส่งผลให้ผลการเรียนรู้หลักในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักเรียนมีผลการเรียนเฉลี่ยระดับ สาม ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสี่ ตัวชี้วัดที่ สี่ การบริหารงบประมาณและการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา จากการวางแผนพัฒนารอบด้านของคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้บริหารสถานศึกษา เมื่อคณะกรรมการสถานศึกษาได้ลงนาม และเห็นชอบในแผนปฏิบัติการประจำปี ผู้อำนวยการได้ดำเนินงานตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการศึกษา บริหารการเงินและพัสดุ เป็นไปตามระเบียบอย่างเคร่งครัด จัดทำรายงานการเงินของสถานศึกษาเสนอต่อเขตพื้นที่การศึกษา เป็นไปตามระเบียบอย่างต่อเนื่อง มีการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม เช่น ผู้ปกครองนักเรียน ผู้นำชุมชน เครือข่ายสถานศึกษา ครู ศิษย์เก่าและวัด เช่น กิจกรรมจัดทำผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างรั้วโรงเรียน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ ได้มาออกค่ายอาสาพัฒนา เพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อมน่าอยู่น่าเรียน จัดทำแหล่งเรียนรู้ให้นักเรียน ทาสีสนามเด็กเล่น จัดทำรั้วคาวบอยบริเวณแปลงเกษตร อีกทั้งชุมชนยังได้ระดมทรัพยากรเพื่อจ้างครูสอน ส่งผลให้โรงเรียนมีความคล่องตัวและขับเคลื่อนในการพัฒนาโรงเรียนได้ตามเป้าหมาย และชุมชนมีความพึงพอใจต่อสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ ห้า การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ โรงเรียนปฏิบัติตามแผนงานโครงการ มีกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความเข้าใจ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องตามความจำเป็น สนับสนุนให้คณะครู มีการอบรมพัฒนาตนเองทางออนไลน์ และส่งครูเข้ารับการอบรมจากหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่นๆ มีการนิเทศติดตาม และรายงานผลการอบรมตามเวลาที่กำหนด นำผลการอบรมไปพัฒนาการเรียนการสอน ทำให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาวิชาชีพ คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ หก การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารสถานศึกษาได้เน้นการบริหารงานในโรงเรียนตามหลักธรรมาภิบาล ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติตามระเบียบและกฎหมายอย่างเคร่งครัด บริหารงานด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ยึดประโยชน์ของทางราชการ เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน อีกทั้งการให้ขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรอย่างเป็นธรรม ส่งผลให้การบริหารงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล ไม่มีการขัดแย้งในองค์กร ไม่มีข้อมูลร้องเรียน ตัวชี้วัดที่ เจ็ด การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน สถานศึกษามีการประชุมวางแผนงาน มีโครงการกิจกรรมที่ปฏิบัติร่วมกันกับผู้ปกครองและชุมชนอย่างต่อเนื่อง และเป็นรูปธรรม เป็นผู้นำในการทำงานเชิงรุก ทำให้ได้รับความร่วมมือกับชุมชนและผู้ปกครองเป็นอย่างดียิ่ง ทำให้สถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชน มีโครงการและกิจกรรมร่วมกันมากกว่า สิบห้า ครั้งขึ้นไป ตัวชี้วัดที่ แปด อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียนหรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน โรงเรียนมีแผนการรับนักเรียน โดยกำหนดผู้รับผิดชอบ มีการประชุมวางแผนจัดทำแผนการรับนักเรียน โดยมีข้อมูลนักเรียนที่เป็นปัจจุบัน มีการปฏิบัติอย่างจริงจัง ทำงานในเชิงรุก มีการประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย ทั้งในโรงเรียนและในหมู่บ้านเขตพื้นที่บริการ ติดป้ายประกาศรับสมัครนักเรียน โรงเรียนมีการติดตามประเมินผล และรายงานผลการรับนักเรียนอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้โรงเรียนรับนักเรียนเข้าเรียนตามแผนการคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ เก้า อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน โรงเรียนมีแผนงานส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาต่อของนักเรียน มีผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน วางแผนและดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีการกำกับดูแลนักเรียนระหว่างเรียน มอบทุนการศึกษา มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน การสื่อสารให้ผู้ปกครองรับทราบข้อมูล ไม่มีนักเรียนออกกลางคัน ส่งผลให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ สิบ ผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง สถานศึกษามีการวางแผนที่เน้นกระบวนการทำงานให้สอดคล้องกับการปฏิบัติงานในหน้าที่ มีผลงานแสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนถึงภาวะผู้นำ โรงเรียนปฏิบัติตามนโยบายที่เป็นจุดเน้นในการเพิ่มศักยภาพทางการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน เช่น การจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมการศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การอ่านออกเขียนได้ การส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การบริหารงานที่ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน การทำงานอย่างเป็นระบบ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ส่งผลให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข อีกทั้งผู้บริหารมองเห็นจุดเด่นและจุดที่ต้องพัฒนา ซึ่งจะได้นำมาวางแผนในการพัฒนางานต่อไป